คุณแพทสายหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องปิดวิทยุใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเชิญเชิญเชิญ
ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วีระคุณณัฐพงศ์
ครับผม
ตอนที่คนเราจะไปรับผู้โดยสารเนี่ยมันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีจุดที่สำหรับว่า
ครับ
standby เพื่อรอรับ เพราะว่าเครื่องเขาลงแล้ว รอแค่กระเป๋า แต่ทุกคนเห็นทุกคนไปจอดตามข้างทางแล้วรถก็จะคอยไล่ไล่ไล่ มันกลายเป็นอะไรที่มันค่อนข้าง traffic มันเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หงุดหงิดกันไปเรื่อย
โอ้
ถ้ามันเป็นไปได้มันมีไหมคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ทราบว่าเขาจะมีจุดที่ว่า
เอาแล้วทำไมเราไม่เข้าไปจอดรอในอาคารจอดรถล่ะ
น่าค่ะ เข้าใจเข้าใจว่าคำว่าอาคารจอดรถเนี่ย กว่าจะเข้าไปกว่าจะวนหาที่จอดอะค่ะ
เออเอาแต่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 การที่เราจอดข้างๆที่บอกว่าจอดรอข้างทางนั่นโอ้โหยิ่งทำให้มันเกิดอุบัติเหตุยิ่งอันนี้ของของเราเลยนะ
แต่อันนี้อันนี้ให้ความเห็นนะคะว่า ก็นั่นไงคะอันนี้กำลังจะบอกกับคุณณัฐพงศ์ว่านี่แหละมันคือมันคือไม่มันก็คือมีปัญหา ถ้าเป็นไปได้มันมีสนามหญ้าตรงกลางระหว่างทางที่ก่อนที่จะขึ้นเพื่อเพื่อจะไปรับเนี่ย มันจะมีสร้างที่จอด standby แป๊บนึงไหม อันนี้ลองเป็นความเห็นเสนอไปเฉยๆ
โอ้
ไม่ใช่เพื่อให้มาจอดริมถนน
ครับ
นึกออกไหมคะ
อ่ะคือจริงๆถ้าถามผมเขามีอาคารจอดรถอยู่แล้วเราควรจะเข้าไปจอดในอาคารจอดรถไม่ใช่มาจอดข้างทางที่เป็นถนน
โอ้อันนี้ไม่เห็นด้วยในการจอดข้างทางค่ะ
เพื่อรอ คือจะมาจะจะมาห่วงว่า
อันตรายแล้วไม่ดีมากใช่ค่ะ
คือคือบางคนเขาห่วงอย่างนี้เขาบอกว่าไปจอดอย่างนั้นแล้วมันเสียสตังค์
แต่มันเป็นไงคะ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็ไล่มีรถมาไล่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บซึ่งทุกคนไม่อยากทำอย่างนั้นค่ะใช่
ไม่ไม่ไม่ไปที่ที่ ที่ไหนที่ไหนพูดถึงที่ไหนเนี่ย
ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
สุวรรณภูมิ
โอ้ยไอ้ที่ไปจอดข้างทางเนี่ยเลิกจอดได้แล้วไปจอดที่ที่จาจอด
อาจารย์ ไม่เข้า
ไป
เข้าใจค่ะ ใช่ก็คือพยายามไม่ไม่แค่
ถ้าเข้าใจก็ต้องไปทำเลยไม่ต้องมาเสนออะไรแล้วนู่นแหละเข้าไปจอดที่อาคารจอดรถอ่ะ เข้าไปจอดที่อาคารจอดรถเสียค่าจอดนั่นแหละ
มันถ้าเกิดไป ทำเป็นจุด standby อ่ะเข้าใจค่ะถ้าเป็นจุด standby เร็วๆ
ไม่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 ต้อง ไม่มีใครเขาทำกับเราแบบนั้นนะถนนเขาไม่ได้จอดรถรอรับคน
ไม่ไม่ใช่ให้จอดริมถนนค่ะ มันมีลานที่ว่างๆทำเป็นจอด standby สำหรับคนที่จะมารับ
ตรงไหนไปจอดตรงไหนไปไปจอดตรงไหน
ที่เครื่องลงแล้ว สมมุติว่ามันจะมีทางสนามเยอะ มันมีสนามหญ้าเยอะแยะมากๆเลยค่ะ
ข้างล่างอะเหรอ
ทางที่คนก่อนจะวนขึ้นอาคาร terminal อะค่ะ
โอ้ย
อันนี้เป็นความเห็นเฉยๆนะคะ ว่าว่าถ้าเขามีจุดว่าเข้าไปเพื่อ
เป็นเป็นความเห็นที่ไม่เข้าท่าเอาเอางี้เอาผมสรุปอะเป็นความเห็นที่ไม่เข้าท่าไม่ต้องเสนอแนะเลย
ค่ะ โอเคค่ะค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
รับฟังค่ะ
ครับต้องรับฟังเลยครับมันอันตราย
ครับ อืม
แล้วไอ้เรื่องเสียเงินไม่เสียเงินเนี่ยคือไปรับคนน่ะ
ครับ
ก็เลยถึงบอกว่ามันเป็นแค่จุด standby เพื่อรับเร็วๆแต่ว่าเป็นแค่ standby ว่าเขาลงเครื่องแล้ว
เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าจริงๆไอ้คนไอ้ที่จริงก็ไม่ต้องไปรับหรอกเขาก็กลับได้อยู่แล้วแต่ละคนน่ะ ไม่ต้องไปรับก็ได้จะไปรับทำไมมันเสียเวลาก็นั่งแท็กซี่กลับมาหรือจะนั่งลีมูซีนกลับมาก็ได้
เออก็จริง
จะต้องไปรับทำไมให้มันเสียเงิน
อ๋อคือไม่ต้องเอาเอาเอารถทางบ้านเข้าไปรับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเอารถไปเลยที่บ้านผมไม่เคยใช้รถที่บ้านไปเลยครับทั้งส่งทั้งรับไม่เคยเลยครับไปสนามบินสุวรรณภูมิ ไม่เคยไม่ต้องมีใครไปส่งผมเลยครับ
ก็เป็น ก็เป็นอีก option หนึ่งค่ะค่ะ
ไม่ option แล้วครับควรจะทำแบบนี้ครับไม่ใช่
ก็ก็เอออันนี้ก็คิดได้ค่ะค่ะ
option ควรจะทำแบบนี้เลยไม่ใช่ option ไม่ต้องไปส่ง
อ๋อ
ไม่ต้องไปส่งเลย
ไม่ต้องไปรับไปส่งแต่นี้
ไม่ต้องไปส่งเลยนั่งรถจากที่บ้านไปนั่งแท็กซี่ไป
ต้องบอกคนในครอบครัวว่าตอนนี้คือไปก็กลับเองอะไรกันเองใช่ไหมคะ
อะไรนะ ไม่ต้องไปส่ง
หมายถึงว่าก็บอกทุกคนในครอบครัวว่าอันนี้ใครเดินทางก็กลับกันเอาเอ่งเนาะอะไรอย่างนี้
ใช ถูกต้องก็นั่งแท็กซี่ไปหรือจะนั่งไอ้ไอ้ไอ้แก๊ปเกิบอะไรก็ได้ขากลับก็เหมือนกัน
อืม แล้วถ้า
ทำไมจะต้องไปรับให้มันเสียเวลาล่ะเหรอ
อ๋อโอเคเออก็ก็ดีไม่เคยคิดตรงนี้
คิดเลยคิดแล้วคิดแล้วทำเลยคิดแล้วทำเลยครับขอบพระคุณครับ
ก็ดีเหมือนกัน อ่าโอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะโอเค
อ่า
ผมไม่เคย ให้ใครไปส่ง
ครับ
สนามบินสุวรรณภูมิ
อืม
ออกจากบ้านไปเสียเวลา
ครับ
ผมไปผมก็ไปเอง
อืม
นั่งแท็กซี่ไป
ครับ
เออก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร หรือถ้าเกิดอยากสบายกว่านั้นก็ โทรศัพท์เรียกอะไรแกร็บเหรอ
แกร็บก็ได้
เออแกร็บก็ได้หกร้อยผมเนี่ยเพิ่งไปมาล่าสุดเนี่ยหกร้อยเออหกร้อย
อ่า เออหกร้อย <laughs> เออใช่เท่ากันเลย
ที่ไปมาล่าสุดเนี่ยหกร้อยบาท
<laughs> ครับ
ผมไปกันสามคนคนละสองร้อยถูกเป็นขี้ ถูกไหม
ครับ
เออขากลับก็เหมือนกัน
ครับ
ขากลับผมก็เนี่ย คือผมขี้เกียจไปนั่งแท็กซี่
เออ
เดี๋ยวแท็กซี่เขาจะมีปัญหาส่งใกล้ไกลอีกเนี่ยนะ
เออเออเออ
ผมก็นั่งเนี่ยผมก็จองลิมูซีน
เออ
เออ สามคนพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เออกระเป๋าใบใหญ่แท็กซี่ใส่ไม่หมด
ครับ
สามคนอ่ะต้องกระเป๋าเดินทางอ่ะ
เออ
ต้องเอารถใหญ่ไอ้รถอะไรมูอ่ะ
เออ อ่าอ่า
เออนั่นน่ะรถที่มันมีกระไอ้ที่มันมีกระโปรงที่มันเป็นที่เก็บของข้างหลังเยอะๆอ่ะ
ไอ้บิลเซเว่นอะไรอย่างนั้นนะนะอ่า
เออนั่นแหละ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 ใส่ไปถ้าเกิดผมกลับมาคนเดียวผมก็นั่งรถแคมรี่
ครับ เออ
เออ
ใช่
ไม่เอาอ่ะ มารับแล้ว ที่บ้านมารับก็ต้องมารอ
ครับ
แล้วก็ต้องมารออย่างที่คุณรอกันนี่แหละ
อืม
ไปจอดข้างถนน
จริงๆวันที่กลับรอบนี้นะสิ่งที่ผมสังเกตคือไอ้ชั้นที่สำหรับคนเดินทางเข้าอะนะ
เออ
ขากลับอ่ะขากลับเข้าประเทศอ่ะ
เออ เออ
ไอ้ตรงชั้นลอยตรงนั้นหนึ่งคือแคบ สองคือคนรอเยอะมาก
มันก็มีวิธีหนึ่ง คุณลากกระเป๋าขึ้นมาชั้นบน
ครับ
แล้วรถที่เข้ามาเนี่ยคุณไปรอแล้วก็ขึ้นไปเลยจบ
อืม
รถแท็กซี่มาคุณขึ้นไปเลย
อืมอืมอืม
คุณไปยืนรอเขามาจอดเทียบส่งคนปั๊บคุณก็เสียบเลย
คุณก็ สวนเลย
เขาอยากได้
ครับ
คือจะใช้มิเตอร์เขาก็โอเคไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า
อืม
ขากลับเขาตีรถเปล่ากลับ
อ่าใช่
ถูกไหม
ใช่
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมีช่องทางสะดวกแบบนั้นนะให้ทำนะโดยที่มันไม่ยุ่งยากนะ
อืม
ก็เจ้าหน้าที่ก็คืออันนี้มันแล้วแต่คนน่ะ ดอนเมืองก็ทำได้จริงๆก็ทำได้ทั้งคู่แหละ
ครับ
เขาบอกผมคิดว่าไอ้เอารถไปรับแล้วไปรอเห็นผมเห็นนะผมก็ยังนั่งนี่ว่า ไอ้คนกลับมามันจะอะไรกันนักกันหนา ใช่ไหม
เออ
มึงมีตังค์มึงก็นั่งลิมูซีนเด้หอกหัก
ครับ
ใช่ไหมไม่อยากนั่งแท็กซี่อ่ะ
เออ
เออให้คนที่บ้านไปรับอะไรเงี้ยเอารถเอารถไปมันก็ไปจอดรอไอ้คนที่เอาไปมันก็ไม่อยากที่จะไปจอดรอในในอาคารสนามบินเพราะมันต้องวนออกมา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกไหมก็อยากแต่ว่าโฉบเข้าไปแล้วรับเลยอย่างเงี้ย
ถูกต้อง รับเลยเออเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปรอบนสะพานไอ้บนถนน
เออใช่ไหม มัน มันก็ไปชั้นก็ไปชั้นที่เป็นชั้นที่เป็นที่เราจะขาเข้า
ต่อคิวกัน ครับ
ข้างบนน่ะบนสุด
ครับ อืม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 
คือขาออกไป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 ส่งไปรับที่ขาออกมันอยู่บนสุด
ส่งผู้โดยสาร ครับ
ตรงนั้นน่ะมันก็จะมีปัญหาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาไล่ก็ไล่ตั้งแต่ข้างในก็ไล่ไม่ใช่เฉพาะข้างนอกที่เขาเอารถมาไล่หรอก
อืม
นะ มันน่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้ได้แล้ว นี่ผมพูดแบบคนไปเดินทางบ่อยๆเนี่ย
อืม ครับ
หนึ่งผมไม่เคยเลยไม่เคยให้ใครไปส่งหนึ่ง
อืม
สอง ผมก็ไม่เคยให้ใครไปรับด้วย นะ ผมคิดว่ามันอยู่ในค่าใช้จ่ายในการเดินทางลำซ้ำ
อืม
เออไม่จะประหยัดไปทำหาอะไรตรงนี้นิดๆหน่อยๆตรงนี้
คิดถึงคิดถึง <laughs> คิดถึง
ไม่โอ้ย
คุณ
คุณคุณผู้หญิงเมื่อกี้อย่าโกรธผมนะ
ครับ
ผมคิดยังไงผมพูดอย่างนั้นนิสัยผมอะ
เออเออ
เออ แล้วแล้วไม่ต้องคือผมมีความรู้สึกอะไรบางเรื่องมันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยผมพูดเลย
ครับ
นะไม่ต้องมี option ไม่ต้องมาเสนออะไรให้เอาข้างล่างที่เป็นสนามหญ้าเป็นที่รอจอดเลย
อืม
ไม่ต้องรถไปดีที่สุด
ดีที่สุดใช่คุณพลสายหนึ่ง
คุณพลครับคุณพล
สวัสดีครับอาจารย์
เชิญครับ
เออเมื่อกี้ได้ยิน <laughs> คนที่บอกว่าให้ไปจอดหญ้าเยอะเลยผมเห็นเมื่อสองวันไปส่งหลานสาว
เออ
เห็นรถ จอดกันเนี่ยทำไมเขาไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบก็ไม่รู้
เออ
ไปจอดรอรับผู้โดยสารข้างทางเนี้ย
เออเออ
ซึ่งเขาไม่ให้จอดเนี่ยทำไมคนเราเนี่ยมันแปลกนะ
เออ
กฎระเบียบเขามีอะไรมีทำไมไม่ทำตามระเบียบครับ
ไม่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  มันมันไม่มีอะไรเลยนี่มันมาจากหลัก
สังคมนี่มันยิ่งแย่นะอาจารย์
ไม่ หลักหลักการมันไม่มีอะไรพิเศษเลย มันคือมักง่ายเอาแต่ได้ครับ
เออ ผมว่าทำไมคนเราบ้านเมืองมันถึงไปไม่ถึงไหนก็ไอ้ระเบียบว่าผมไม่อยากว่าใครนะ
เออ
อืมช่วยช่วยกันหน่อย
ครับ
เป็นคนไทยช่วยรักษาระเบียบหน่อย
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่เขาจะได้ไม่ปวดหัว
ครับโอเคครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็บอกแล้วศีลห้าผม
ศีลห้า <laughs> ครอบคลุมทุกอย่าง
มักง่ายเอาแต่ได้แล้วอะไรกันนะ
หน้าด้าน
หน้าด้าน อย่าโอโอหังและประมาทอ่า
อย่าโอหัง ประมาทนะ
มักง่ายเอาแต่ได้หน้าด้านโอหังประมาท
ครับ
ถ้าคุณครบห้าอย่างนี้นะ ไม่มีทางเจริญเอางี้แล้วกันนะผมพูดตรงๆเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ ถ้าคุณแก้ห้านิสัยนี้ไม่ได้นะ คุณจะไปเอาอะไรในชีวิตคุณณัฐพงษ์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
สุดยอดหน้าด้านนี่ก็สุดยอดอย่างนึง
สุดยอด
อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่อยากไม่ผมทำน้อยมากอะถ้าถามผมผมทำน้อยมากผมทำน้อยมากทำเหมือนกันนะแต่น้อยมากแล้วรู้ตัวบางทีเนี่ยเราอย่างบางทีเราอาจจะอาจจะประมาทมี
ครับ เออ ครับ อืม
มองไม่ถ้วนทั่วก็มีเกิดปัญหาได้
ครับ
บางทีเราอาจจะในช่วงที่เราฟูเราอาจจะรู้สึกโอหัง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
โอหังบังอาจเนี่ยมันก็จะมาได้
อืมอืมอืม
แต่ไอ้เรื่องมักง่ายเนี่ยผมพยายาม พยายามไม่
ครับ
เอาแต่ได้นี่ผมไม่มีเอาแต่ได้นี่ผมไม่มี
อ่า
เออหน้าด้านนี่ผมน้อย
<laughs>
แต่ถามว่าผมไม่มีเลยทั้งห้าไหมเออไม่ไม่ไม่ก็มีบ้างอะแต่ว่าเจือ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 จางหน่อยเจือจาง
ครับ เจือจางนะคุณพีสายสอง
คุณพีครับคุณพี อยู่ไหมคุณพี คุณพีหนึ่ง
จะขอร่วมความเห็นเรื่องเอ่อพอดีได้ใช้บริการที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เออ
ตามที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่ว่า
เออ
เพื่อไม่ให้คือคือในเวลาที่เราจะกลับอ่ะแล้วเราจะเรียกรถ เพื่อจะกลับกลับบ้านว่างั้นเถอะ
อืม อืมอืมอืม
เราจะมาเรียกที่ขาออก
เอออ้าว
คือเพราะว่าขาเข้าคนมันเยอะ
เออเออเออ
แล้วยิ่งถ้าเป็นแต่ก่อนโหคิวจะ น่าเกลียดมาก
เออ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 
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแต่ถึงกระนั้นการเรียกที่ขาออกก็จะง่ายกว่าแต่คำถามก็คือที่ขาออกเนี่ยถ้าสมมติว่าเรียกแท็กซี่
เออ
สมมุติว่าเรียกแกร็บ
อืม
แท็กซี่ต้องมาที่เลนแท็กซี่
เออ
แต่สังเกตไหมคะว่าระหว่างข้ามไปไอ้ตรงจากประตูขาออกเพื่อจะข้ามไปเลนแท็กซี่เนี่ย
เออ เออ
มันจะมีไอ้รั้ว ที่เป็นเหมือนกับรั้วเหล็กกั้นไว้ไม่ให้เราเอากระเป๋าออกไปได้อะ
เออ เออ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 
ครับ
คือไม่ไม่ทราบว่าทางห้างเขา
เขาไม่ต้องการให้เราเขาไม่ต้องการให้เราไปทำอย่างนั้นเอางี้ก็แล้วกันเอา
อืม
เออประเทศไหนเคยเขาทำกันนะคะ
เออเขาทำกันทั้งนั้นแหละครับพี่
ไม่เห็นมีนะคะ
ทำครับเขาเขาเขาไม่ต้องการแบบนั้นแหละครับห้องเขาไม่ได้เป็นสองชั้นบางที่เขาลงที่เดียวเลยครับขึ้นลงขึ้นลงชั้นเดียวกันบางทีก็เป็นอย่างนั้น
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าไอ้นั่นเป็น
คือแล้วคือ
option ที่ก็ไม่ค่อยนิยมไม่ไม่สนับสนุนไม่สนับสนุนแต่
ไม่สนับสนุนใช่
เออไม่สนับสนุนพูดง่ายๆไม่สนับสนุนสนับสนุนให้นั่งแท็กซี่ก็นั่งลิมูซีนกลับ
แล้ว จากขาเข้า
ไม่ใช่จากขาเข้าอ่ะก็คือขาเข้าเราก็เราก็เป็นปกติอ่ะไปอย่างนั้นนะครับ
คือ ใช่เท่ากับว่าเราจะเรียกรถจากขาออกเนี่ยจะไม่สะดวกเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เรียกรถจากขาออกไม่สะดวกไม่ดีไม่ควรทำถ้าถามผมโอเคไหม
อ่า ครับจากจุดบริการอ่ะของที่สุวรรณปาน
จากจุดบริการนะคุณจะใช้คุณจะนั่งรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ก็ได้เออหรือคุณจะนั่งรถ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 แท็กซี่รอหน่อยก็โอเคนะหรือคุณจะนั่งเออจะอะไรล่ะจะจะเรียก
เออ
Grab มารับข้างล่างมารับไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
นะหรือจะอีกอันหนึ่งก็คือ
อ่ะ
นั่งรถลีมูซีนไปจบ
ครับ
ค่ะจะบอกด้วยซ้ำว่าตอนนี้อันนี้ดิฉันขอออกตัวนิดนึงว่าไม่ได้เดินทางบ่อยๆครั้งสุดท้ายที่ใช้เมื่อตั้งแต่ปีที่แล้ว
เออ เออเออ
การเรียกแกร็บให้มารับบนที่ชั้นขาออก
อืม
อ่า มันจะไม่สามารถระบุได้ว่าเรายืนอยู่ที่ขาออกเหมือนกับดิฉันไม่แน่ใจว่ายังเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
เออ
คือพูดง่ายๆว่าทางการทางการท่าอากาศยานเนี่ย
อืม
ปิดกั้นทุกทางที่จะไม่ให้เราสามารถเรียกรถ กลับออกมาจากขาออกได้เขาจะบังคับบีบให้เราลงใช้ขาเข้า
ถูก ใช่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 คือเขาอยากให้ทำเป็นอย่างนั้นออก
ครับ
ขาออกก็ออกทางนั้นขาเข้าก็เข้าทางนั้นใช่ถูกต้องถูกต้องดอนเมืองก็เหมือนกันครับดอนเมืองก็เหมือนกันครับ
ค่ะใช่ค่ะความจริงคือคือก็เลยไม่เข้าใจว่าจะทำไปเพื่ออะไร
ซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้นครับย้ำซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดแบบว่าเผื่อนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ถามว่าควรจะทำยังไงขาออกก็คือขาออกขาเข้าก็คือขาเข้าทำตามนั้นเถอะครับไม่ต้องเอารถไปครับขอบพระคุณครับ
อืม ครับสวัสดีครับอ่า